สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์อีกแล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้ก็ เลาะในสวนเลาะสวนคือเก่าละจ้า แต่ว่าเป็นสวนแอปเปิลจ้าเพื่อนๆแอปเปิลกำลังออกดอกจ้าแอปเปิล ในสวนกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะ มาปล่อยไก่ออกเลี้ยงไหมจ้ะเพื่อนๆมาปล่อยไก่เขาออกเพราะว่าอากาศ อากาศอ่าบ่มีแดดมาสองสามมื้อแล้วจ้ะฝนตกจ้ะมื้อนี้ไคแน่ก็เลยมาปล่อยเขาออกหากินไหมจ้ะ แอปเปิลเต็มเลยจ้ะในสวนกำลังเป็นกำลังเป็นดอกจ้ะ เป็นดอกตูม ก็มี มันแบบว่ามันเป็นบ่พร้อมกันไหมจ้ะมันเอ้ค่ะเป็นพร้อมกันนี่งามอย่างคักเลยจ้ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบว่า บางต้นมันก็บานเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะคือต้นนี้ เขาเริ่มจะบานแล้วจ้ะ แต่ว่าบางต้นน่ะ บางต้นก็ยังตูมอยู่จ้ะเพื่อนๆบางต้นยังตูมอยู่ ก็เลยบ่ทันได้นี่ ถ้าเขาออกเขาออกบ่พร้อมกันแต่เขาออกพร้อมกันนี่งามอย่างคักจ้ะ แต่ว่าแพรน่ะโตแพรโตสาลีอะจ้ะเพื่อนๆ เอ่อ เริ่มจะร่วงเริ่มจะโรยเลยจ้ะ ดอกเขาแม่จ้ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยเขากำลังตูมจ้ะ เขากำลังตูมจ้ะเพื่อนๆเห็นว่าดอกเขา ดอกแอปเปิล กำลังตูม แต่ว่าบางต้นน่ะบานแล้ว แต่ว่าแพรนั่นแพรเริ่มร่วงแล้วจ้ะ นั่นแพรอยู่แถวนั้นเริ่มแบบว่าเริ่ม เริ่มใบหลายแล้วดอกเริ่มร่วงแล้วจ้ะเพื่อนๆอ่าแม่ทิพย์กา มาปล่อยไก่ออกเลี้ยงจ้ะมื้อนี้ปล่อยไก่เขาออกเพราะว่าเขาบ่ได้ออกมาหลายมื้อจ้ะเพื่อนๆปล่อยไก่ออกแล้วก็ มาเอาอาหารให้ให้ผึ้งพร้อมจ้ะ อาทิตย์หนึ่งจะเช็คเที่ยหนึ่งจะอาหารผึ้งไหมจ้ะเพื่อนๆ มาเติมอาหารให้เขาว่าซั่นเถาะ นี่จ้ะ ดอกเขา ดอกแอปเปิลจ้ะ เขาตูมต้นนี้ตูม บางต้นเนี่ยก็ยังเป็นตูมน้อยๆอยู่จั่งซี้แม่จ้ะเพื่อนๆบ่คือกันเด้จ้ะ ในสวนเดียวกันก็จริงอยู่แต่ว่าหั้งบ่คือกัน แพ้หมดแล้ว เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงก็คักจ้ะ นี่จ้ะ ต้นนี้เขายังตูมอยู่ยังออกบานพันหลายจ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย ถ้าบานยังสิงามจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาบานบ่พร้อมกันไหมจ้ะ ถ้าบานพร้อมกันนี่โอ้ยอย่างหลายเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า สวนมัน สวนทั้งสวนนี่มีมีอยู่สองอย่างจ้ะเพื่อนๆในสวนนี่ สวนนี่ก็ใหญ่เติบนะจ้ะ มีหลายต้นจ้ะ สวนนี่มีหลายต้นแอปเปิลนี่จ้ะมีแต่แอปเปิล แพรมีอยู่จักต้นแพรมีแพรมีอยู่ส่วนหนึ่งจ้ะ เอ่อ ข้างฝั่งทางหนึ่งจะเป็นแพจ้ะเพื่อนๆเป็นแพ นะ แพมีจักต้นมีบ่หลายต้นเลยจ้ะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองต้นสิบสามต้นจ้ะแพ นอกนั้นเป็นแอปเปิลหมดเลยจ้ะ แอปเปิล เขากำลัง เป็นดอกตูมจ้ะเพราะว่าอากาศปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหลายจ้ะเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลงหลายแบบว่า เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหยังสิแม่จ้ะ มึงนาง นางเดี๋ยวออกข้างนอกหากินนะนาง happy จ้ะเพื่อนๆโอ้ยเอ่อแม่ทิพย์ก็เพิ่งเห็นกินงูนี่แม่ โตนี่แหละจ้ะ แม่ทิพย์ก็บ่เคยเห็นไก่กินงูจักเทียเพิ่งมาเห็นนี่แหละจ้ะ นั่นแหละ บ่ย่านคนเลยจ้ะคุ้นคน นางคุ้นคน เห็นเฮาอยู่นี่เลยจ้ะนี่ สิมาหากินอยู่ไกลๆนี่แหละจ้ะ แต่ว่าม้วนหาโตนั่น ไอ้พวกนั้นเขาบ่ใครเขายังน้อยอยู่จ้ะแต่ว่าตัวนี้มัน มันจะสองปีแล้วจ้ะไก่จะสองปีแล้วเพื่อนนี่ ม้วนหนึ่งนี่ยังตัวน้อยอยู่ยังบ่ปานใด ไอ้ตัวนั้นบ่บ่คุ้นปานใดจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้คุ้นคน คุ้นมากตัวนี้ คุย <laughs> ผุนม้วนผุนกำลังมา เห็นตัวนี้อยู่นี่ เห็นตัวนี้อยู่นี่ตัวนั้นพวกนี้กำลังมา ถ้าถ้าคนบ่มาอยู่นี่เขาก็บ่เขาก็บ่ออกมาดอกจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาย้าน เขาย้านแบบว่า มันมันก็นกเลยจ้ะ ย้านนก นกอินทรีนกเหยี่ยว นกเหยี่ยว แต่ว่าก็ สิมีสัตว์แนวอื่นนำอะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าสัตว์แนวอื่นนั่นพวกแม่ทิพย์ใส่ ใส่อ่ารั้วไฟฟ้าทั้งข้างล่างข้างบนแม่จ้ะเพื่อนๆ บัดทีนี้ นกมันใส่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เขาเข้ากันได้เลยจ้ะตัวเนี้ย เข้ากันได้แล้ว <laughs> แย่งกัน <laughs> แย่งกัน เห็นคนอยู่นี่นะ ก็เลยกินวนเวียนอยู่นี่แหละ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ทิพย์ไปละจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย